สวัสดีครับวันนี้มีของใหม่มาแนะนำนี่ แน่นอนครับที่วางโทรศัพท์นะครับคือสามารถวางในรถยนต์ได้แล้วก็วางหน้าโต๊ะได้ แล้วก็ไปดูกันเลยยี่ห้อโคโค่ครับ230 บาท ก็สั่งซื้อได้นะครับกดได้เลยตรงตะกร้ากดสิ ไปดูกันเลยก็จะเห็นว่ายี่ห้อนี้ครับเห็นไหมครับ ก็สินค้ามีการรับประกันนะครับของแท้ 100% ครับจะชื่อว่าของแท้ 100% นะครับเห็นไหมครับ ของแท้ 100% นี่หลังจากที่เราแกะกล่องออกมานะครับก็จะเหลือเป็น ครับแผ่นแม่เหล็ก2แผ่นนะครับข้างใน นี่เป็นแบบสี่เหลี่ยมอันนึงสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็เป็นกลมอันนึงครับแล้วแต่เราจะใช้นะครับเพื่อเอาถอดกาว 3M นี้ นะครับแกะกาว 3M ออกติดที่หลังโทรศัพท์นะหลังเคสนะครับ แล้วก็ไปวางเลยครับ ก็จะมีส่วนนี้เห็นไหมครับสองส่วนให้มาเราก็แกะออก นะครับแกะออกแล้วก็เสียบตรงนี้เลย เสียบครับเสียบแล้วก็ยัดเข้าไปปึ้งครับแล้วก็หมุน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  หมุนครับ
เขียน H แล้วใช่ไหม T
เห็นไหมหมุนสินค้าหมุนให้หมุนให้แน่น
ตัว T
หมุนให้แน่นนะครับ ปุ๊บอย่างเงี้ยยิ่งหมุนแน่นเท่าไหร่ก็ยิ่งให้เราขยับซ้ายขยับขวานะครับมันบิดซ้ายบิดขวา180 องศาสบายมากเลยครับยี่ห้อนี้ครับแล้วก็ติดโทรศัพท์เข้าไปนะครับนี่ครับ ติดครับ ดูครับแน่นมาก นะครับเหวี่ยงไปเลย นะครับเดี๋ยวให้ลองให้ดูนะครับ นี่ โอ้โหดึงมากครับแม่เหล็กแรงมาก และนี่รุ่นนี้ครับเราติดกับกระจกรถยนต์ปุ๊บและนี่สำคัญนี่ ยืดได้เห็นไหมครับทำให้เราสามารถติดกับ iPad ได้ด้วยเดี๋ยวผมจะลองติดกับ iPad นะครับเพราะว่าโทรศัพท์ผมเนี่ย อัดคลิปอยู่มีเครื่องเดียว ลองดูนะครับ ติด iPad ครับว่าแข็งแรงแค่ไหน อันนี้เป็น iPad 12.9 Pro นะครับใหญ่มากนะครับเต็มหน้าปิดมิดเลยนะครับแล้วผมติดกลมๆเข้าไปนะครับก็คือกลมตัวนี้นะครับ แล้วก็นี้ยึดเข้าไป นะครับดูครับดูครับ 1 2 3หลุด งานเข้าเลยไม่เงาเข้านะครับเห็นไหมครับ ก็คือเราสามารถหยุดรถเนี่ยครับ ดูได้สบายมาก นะครับดูครับติดได้ไหมอยู่ครับ ผมก็เลยซื้อมา2อันเพื่อจะติดข้างซ้ายกับข้างขวาข้างล่างนี่คืออันที่เอามารีวิวนะครับก็คือจะเอาไปติด บนกับล่างเพื่อป้องกันรถกระแทกนะครับแต่ว่าถ้าเราอยู่เฉยๆเนี่ยโอเคเลยครับเห็นไหมครับ อยู่เฉยๆเราก็สามารถเล่น iPad ได้เลย นะก็อยู่ครับไม่ขยับ นะไม่ขยับเลยครับ แต่รถกระแทกเนี่ยอาจจะหลุดได้แต่โทรศัพท์นี่หมดปัญหาเลยครับก็ลองใช้ก็ ซื้อมาใช้กัน ใครต้องการก็ข้างล่างเลยครับตรงตะกร้าเลยกดแล้วก็สั่งได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ